นี่นะคะ เริ่มแล้วนะคะ ตามติดชีวิต สาวกชกรหนึ่งวันนะคะ อันนี้เวลาเริ่มกี่โมงคะ
อันนี้ก็ อันนี้ก็ถึงที่นัดหมายเวลาที่กี่โมงอ่ะเจ็ดโมง
เจ็ดโมงสี่สิบเอ้ยหกโมงสี่สิบห้านัดกี่โมงคะ
มาเจ็ดโมงแต่ว่าออกจากบ้านตีห้าครึ่ง
สุดยอดนะคะ เริ่มแล้วนะคะเช้านี้
ทำอะไรกัน
วันนี้กิจกรรมอ่ะดูจากชุดดูจากชุดกินก่อนนะคะ
ตอนนี้เราทำอะไรกัน
ร้านเปิดหกโมงครึ่ง กิฟพร้อมไหมคะ
ฮะ
สวยแล้วค่ะ
อันนี้ดูคลิปติดผม ไม่มีนะจ๊ะ สีลงสีลีน กิฟกองกิฟกองถ่าย เพราะในนี้เขามีปลาสดไง ของเราก็หน้าสด
หน้าสด เสร็จแล้วนะคะคลาสแรกวันนี้
นะ ทุกอย่างสดหมด
ตอน
สดหมดไม่มี
ตอนนี้ไปไหนกันต่อคะ
ตอนนี้เราก็จะไปหา อาหารที่วันนี้เราก็จะเป็นแบบว่าวันเกี่ยวกับสุขภาพทั้งวันนะ
อืมเน้นเน้นแบบว่าธีม
อ่าฮะ เช้ามาเราก็แบบเอ่อออกกำลังกายไปละหนึ่งชั่วโมง แล้วอันนี้เราก็จะไปหาอาหารสุขภาพกินกัน
นี่นะคะร้านที่เราจะไปวันนี้นะคะก็คือ
ร้านอะไร
Not Just Another Cup นะคะอยู่ตรงสาทรซอยสิบสองหรือซอยสิบอะไรมั้ง
อืม อันนี้ก็ไม่เคยไปหรอกนะเนี่ยจะไปเป็นครั้งแรก
เนี่ยกำลัง
หรือว่าเราจะแวะหมาล่า
ไหนบอกว่าอยากกินอะไรเพื่อสุขภาพเนี่ย
หันไม่เห็นพอดีเอ้าหมาล่า เนี่ยเป็นการเข้าเมือง หลังจากแบบว่าอยู่บางบัวทองกับแบบขับรถกองถ่ายนี่มันเป็นการเข้าเมืองครั้งแรกในรอบ
กี่เดือน
โหสี่ห้าเดือน
อืม
รู้สึกตื่นตาตื่นใจมาก
กิจกรรมที่สามเริ่มขึ้นแล้วนะคะ